อ่า
ใช่
รอยแตกมัน
อืมอืม
เนี่ยกามิน
ก็จะแบบค่อยๆหายไปนะคะ
ทาได้ทุกที่เลย
อืม
오, 가민 need.
อ่าใครที่มีรอยแตก
저는, 저는 너무 건조한 피부라서 이건 찰리도 필요한데?
กามินบอกว่ากามินเป็นผิวแพ้เอ่อผิวแห้งนะคะ แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็เหมาะกับทั้งกามินแล้วก็ชาลี
อืม
โดแล้ว
โด มีโปรอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ชอบ boxing นะ
Boxing boxing บ็อก
everyday นะ boxing
บ็อกมวยไทยมวยไทย좋아요
เนี่ย ยู เอฟ ซี ชอบ ยู เอฟ ซีด้วย
저 유에프씨 좋아 해요.
เห็นสภาพแบบนี้นะชอบไม่ชอบมวยกง
유에프 씨, 유에프씨 이거.
มวยแบบมวยกงอะ ยู เอฟ ซี อะชอบดู ยู เอฟ ซี เฮ้เฮ้เกิน number one ยู
อ๋อ
เอฟ ซี who you you like
론다 로즈 and 근데 but but 떠님 I don't know 테이크 테이크가 론다 로즈를 이기고 나서 좀 테이크가 신이 됐어요.
อืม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 
근데 그 뒤부터 잘 안 봐서
อ๋อ คือชอบเนี่ยแหละอะไรนะโล
론다 로
โลดา
คือ
즈.
โรส
ตอนแต่ว่าตอนนี้มีคนใหม่ๆขึ้นมาแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เออแต่แต่ตอนอ่าแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ดู
คือตอนนี้ชาลีชอบดูทั้งวันทั้ง ยู เอฟ ซี ตอนเด็กๆยี่สิบปีที่แล้วนั้นดูแต่ ยู เอฟ ซี อืมคนบอกผมหน้าใสขึ้นทาครีมบอกผมไม่ได้ทาครีมครับเขาเล่นมุกอะไรของเขาอะคือผมน่ะเป็นคนหน้าหน้าใสอยู่แล้วถ้าไม่ได้ทำงานนะถ้าไม่ได้แต่งหน้าทำงานอะไรเงี้ยนี่ก็บ่นนะครับผมทาครีมไปเขาซื้อให้ทาไปอยู่สามทีสามวันแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ทาอีกเลยเพราะว่าขี้เกียจ
크림 자, 자주 안 발라요?
어, 너무 안 발라 요.
เออไม่ทาจนเขาไม่ไม่ให้ทาแล้วเพราะว่าเขาบังคับทาได้อยู่แค่สามครั้งเท่านั้นแหละผมทาครีมไม่ได้หรอกผมอะ
ไม่ทา อามิบอกไม่ทาเลย
결국에는 맨날 안 발라요.
ไม่ทาเลยสักวัน
คือเวลาบางคนเนี่ยไม่ทาครีมแล้วหน้าดีกว่านะผมอะเป็นอย่างนี้เพราะว่าคือพอพอเหมือนไม่ไม่ทาครีมไม่อะไรปุ๊บแบบผิวหน้ามันจะไม่แพ้ไม่อะไรเพราะว่า
피부는 어때요? 피부 피부 상태 피부 상태 어때요? 지금
피 부 แพ้ง่าย
ครีม ครีม ต่อให้แบบว่าเป็นครีมที่เบาหรืออะไรนะถ้าเป็นครีมที่คนทั่วไปใช้ผมทาแล้วบางทีมันขึ้นแดงขึ้นมันมันอะพอหน้ามันปุ๊บมันแย่
근데 알 러지 알 러지는
ใช่แต่พอแบบไม่ทาอะไรปุ๊บอะคือคือด้วยด้วยต้นกำเนิดที่แบบผิวหน้ามันดีอยู่แล้วเกิดมาหล่อตั้งแต่กำเนิดมันเลยแบบไม่ต้องทาอะไรมันก็ดูดีอยู่แล้ว
좀 있 어가지 고 태어 났을 때부터는 그냥 잘생겨가지고 걱정 안 해도 돼요.
อืม
이렇게 이렇게 관리를 안 하다가 폭삭 피부가 이 피부가 가장 중요한데 피부가 건강해야 되거든요.
อามินบอกว่าถ้าแบบไม่ดูแลผิวนะ คือผิวมันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออเราสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
제가 맨날 그 자기 전에 그래도 발라주긴 하는데 그래도 어, 발라주지 않는 한 안 바르더라고요.
ไม่ได้ ก็คือบอกให้ทาทุกวันทุกคืนแต่ว่าก็ไม่ทำ
그 알러지 있는 부분만 조금 크림 바르 는 느 낌?
สีนี้สวยนะ
หล่อครับหล่อ
อืม
어.
ก็คือเหมือนบอกกามินบอกว่าอันไหนที่รู้สึกว่าแพ้ง่ายส่วนไหนก็คืออย่าไปทาเยอะ
สีนี้ผู้ชายทาได้
그래서 그래서 이 제품
มาขายของกันต่อต้องขอบพระคุณมากทุกคนที่ที่ที่ช่วยขายที่ช่วยซื้อของกันวันนี้เราก็จะคุยเล่นไปด้วยขายของกันด้วยพอเพื่อนๆรู้สรรพคุณก็กดกันตามใจชอบเลยอันไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องกดอันไหนใช้ก็ค่อยกดซื้อ
그래서 이 제품도 있으니까 이게 바세린보다 조금 더 바르기 편하고 부드러운 제품이니까 관심 많은 관심 가져주세요, 여러분.
เอามาลองอันนึง
อืมกามินบอกว่าอันนี้นะคะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้แบบผิวที่มันแห้งอ่ะมันนุ่มขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อันไหนต้องตำปูปลา แล้วนั่นอะไรอ่ะ เอเอ
แนะนำให้ซื้อไปใช้
ส้มตำ
ดูปู
ขอบคุณที่ช่วยสนะคะ 잠깐만 잠깐만 조금 조금 นิดหน่อยอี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 
อือหือ โอ้โหแล้วดูตำตำปลาหมึกดิ โอ้โหกามิน กามิน
นี่너무 높 아
อันนี้อันนี้เนมอะไร
너무
อันนี้อันนี้สูงไปแบบ
เก็บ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 
นี่
오징어 아닌데?
โอ้โห
아니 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 마이 오징어 아니 낙지.
อ่านักจี
วันนี้เพิ่งดูคลิปปลาหมึกที่ว่าคนไปให้อาหารมันแล้วเชื่องโอ้โหวันนี้ต้องกินปลาหมึกแล้วเนี่ยอร่อยแน่เลย
잘 먹겠 습니다.
ใช่ แต่คือต้องบอกว่าปลาหมึกเนี่ยมันฉลาดมากนะมันฉลาดกว่าสัตว์หลายอย่างมากนะครับมันจำมันจำคนเลี้ยงได้นะครับผมแต่เรากำลังจะกินมันอยู่
Hi. 오, I think it's 막 음.
อันนี้กูดปะต้มตำนี้กูดไหมเลตเตอร์เลตเตอร์ลองนี้กูดปะ อืม
아니 이거 뱀 노래 snake <laughs> 홈프로 홈프로 해서
ทำไมเพลงเปิดงูนะ ต้องบอกว่า
เพลงงู
แม่แล้วถ้าไอไอปลาหมึกแบบนี้เขาชอบอ่ะอันนี้มันมันไม่ใช่ปลาหมึกอันนี้มันปลาอะไรอันนี้อันนี้กามิน
อามินพับ ข้าวเหนียว อามินพับด้วยเสื้อ
อ่าระหว่างนี้เพื่อนๆก็กดซื้อของกันได้นะครับผมแล้วก็จะกินให้เพื่อนๆดู ให้ยูยูยูครีมครีมเนี่ย my hand เนี่ยสะอาด กินข้าวเหนียวกันไหมครับ กินข้าวเหนียวกับพี่ได้นะ
อ่าอร่อยกินข้าวยังคะทุกคน ทุกคนกินข้าวยังคะยังอันนี้ค่ะตรงนี้อ่าตอนนี้일곱 시밖에 안 되네. ทุกคน want ส้มตำทุกคนเอ่อทุกคนดินเนอร์กินอะไรคะหิวดูดูกามินดู อืมทุกคนที่รู้ทุกคนที่ยังอร่อยมาก
อืม
อันนี้ชื่อเท่าไหร่ มีกี่เม็ด
สองเม็ด
ต้อง
อันนี้อร่อยมาก
Yes.
ร้านนี้อร่อยจริง ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะครับแต่อร่อยมากครับต้มตำก็อร่อยหลายๆแบบมากเลยนะครับ
Today 또ส้มตำ
วันนี้กินส้มตำไปสองรอบแล้ว
อืม
오늘 아침에
ระหว่างนี้เรามีแก้วที่สามารถเข้ามาโครเวฟไว้ไมโครเวฟได้ด้วย
เป็นแก้ว food grade นะคะ
สามารถกินแก้วได้เลยไหมครับคุณเปิ้ล
นี้ ก็ลองดูก็ได้
ต้องบอกว่า
น่ารัก
อันนี้อันนี้ can in microwave
อุ๊ย
yes แต่คือจริงๆไม่ต้องไปเอาเข้าหรอก ก็คือว่าเอาเติมน้ำใส่น้ำใส่อะไร
เขามีของปีสองห้าแล้วด้วย นี่ลายน่ารักมาก
แพงไหมอยากรู้
เออเขาขายไม่แพงค่ะ
ขายเป็นแถว
ขายเป็นแถวเลย ก็คือแบบเราซื้อไปแบบ เหมือนกับไปเอาดอไปจัดงานหรือว่าแม่คงแม่ค้าอยากจะซื้อไป หรือว่ามีงานเลี้ยงก็ซื้อมาได้
ตกเท่าไหร่ครับพี่
นี่เลย
เอ่อทั้งแถวหนึ่งนะคะยี่สิบใบมีฝาด้วยนะคะสองร้อยสี่สิบเก้าตกอันละประมาณสิบสิบสิบสี่บาทเนาะ
ยี่สิบใบ ใบละ
สองร้อยสี่สิบเก้าหารยี่สิบเดี๋ยวแป๊บนะ
น่า รัก
Why why today very หล่อชาลี Why today everyone say ชาลีแบบ wow
ตกใบละสิบสองบาท
Because coming makeup for you, because coming coming for your white t-shirt very very love. Because it's something.
แก้วนี้เหมาะกับไปใส่ชาเย็นมากเลย
ใช่ สีน่ารักมาก
ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ ตกใบละสิบกว่าบาทเนาะ
สิบสองบาท
สิบสองบาทสิบสามสิบสี่บาท
คือมันไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวทิ้งนะคะเราสามารถเอามาใช้ได้ใช่
ใช่คือคือแก้วแก้วอย่างเงี้ยมันแข็งแรง มันสามารถแบบใช้หลายครั้งได้เลยเพื่อนๆ อันนี้ใครใครที่ชอบแก้วน่ารักน่ารักเงี้ยไปไว้ที่บ้านแบบผมชอบนะ
근데 진짜 로 마이크 로웨 가능해요?
พี่อ้อมให้ดูโชว์หน่อยว่าเขาขายยกแถวอะ
มันมีถามว่าอันนี้เข้าไมโครเวฟได้จริงใช่ไหม
คือคือพี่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 เปิ้ลถามย้ำให้อีกทีนึงอันนี้เข้าไมโครเวฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเข้าไมโครเวฟได้แล้วมันเป็น
เพราะว่าตัวเนี้ย
food grade ด้วย
ตอนเข้ามาเขายืนยันว่ามันเข้าไมโครเวฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นพลาสติกรุ่นที่มันเข้าไมโครเวฟ
ใช
ได้นะแต่ว่าเอ้ยไม่ได้อร่อยคือคือคือหอม
่
อ่าเผ็ดไปแล้วนะครับผม
เผ็ดแล้วนะ
นี่ระหว่างเผ็ดเนี่ยขอน้ำแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่นี่กินได้ด้วยผมตอนนี้ต้องบอกว่าทุกวันกินนี่นะ
เนี่ยน้องแนทเขาจะ เขาจะขายเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ยกแถวแบบเนี้ยค่ะ แถวหนึ่งอ่ะยี่สิบ
เย็นไหม
ยี่สิบแก้วบวกฝายี่สิบอัน เท่ากับสี่สิบชิ้น
เพื่อนๆระหว่างขายแก้วไปด้วยเนี่ยก็เพื่อนๆกดในตะก้งตะกร้าได้วันนี้เรามี Seven Day มาขายด้วยนะ Seven Day นี่คือต้องบอกว่าตอนนั้นเขาหลงผิดนะครับเอาผมไปเป็นพรีเซนเตอร์กับกามินนะครับผม งงมากวันนั้นน้ำหนักหกสิบแต่ทำไมหน้ามันกลมๆไม่รู้ตอนถ่ายอันเนี้ย ผมจำได้อยู่
비타 민 seven day.
Seven Day เนี่ยใส่ใส่น้ำกินอร่อยมากนะไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่ช่วยอุดหนุนไปอ่ะผมบอกให้เลยว่า
아 니 아니,아니 seven days인데 찰리는 one day
กินประจำทุกวัน จริงๆ
โอ้ sorry.
seven, seven 비타민.
เซเว่น